สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องของคุณสมบัติ ของผู้ที่จะสมัครสอบบรรจุครูผู้ช่วย รอบภายใน ที่มีอายุงาน 3 ปีขึ้นไปนะครับว่า ตอนที่ท่านจะสมัครสอบ ท่านจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างสำหรับหลายท่านที่ติดตามแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษามาตลอดนั้น ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง เราจะนำเสนอข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการสอบครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาให้กับทุกท่านได้ ไปเตรียมตัวหรือสนับสนุนองค์ความรู้ต่างๆที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับท่าน ให้มากที่สุดนะครับ ท่านใดที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าเรามีข้อมูลอะไรบ้างนะครับก็ลอง เปิดเพจนะครับแล้วก็ค้นหาข้อมูลนะครับที่เราเคยโพสต์ไว้ แล้วท่านก็จะ เห็นว่าเรามีการเคลื่อนไหวข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอาชีวศึกษาให้ท่านได้ เอาไปใช้ประโยชน์มาที่ประเด็นหลักของเราเลยนะครับ ก็คือเรื่องของคุณสมบัติของบุคคลที่จะสามารถ สมัครสอบครูผู้ช่วยสังกัดอาชีวศึกษา รอบภายในหรือที่เรียกกันว่ารอบกรณีพิเศษ แต่ว่ามันจะมีชื่ออย่างเป็นทางการ อีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งมันจะยาวนิดหนึ่ง ก็ไม่เป็นไรเราจะรู้จักกันในนามของรอบภายใน การสอบรอบภายในสำหรับสังกัดอาชีวศึกษาของเรา จะใช้เกณฑ์ ที่กคศ.กำหนดก็คือตามหนังสือเกณฑ์ ว.16/2557 นะครับ หลายๆท่านถามเข้ามาว่าสอบรอบภายในจะใช้เกณฑ์อะไร บางท่านก็กังวลใจว่าจะใช้เกณฑ์ว.14 แต่บางท่านเนี่ยก็กังวลใจว่า จะใช้ว.16 หรือเปล่า ทำให้ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจอ่านหนังสือได้หรือยังไม่อยากจะทำอะไรเพราะยังไม่เห็นประกาศ รับสมัครฉบับจริงหรือฉบับร่างออกมา อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละท่านนะครับ แต่จะให้ข้อมูลในเบื้องต้นว่า ถ้าเป็นการสอบรอบทั่วไปเนี่ย จะเป็นการใช้เกณฑ์ว.14 ซึ่งเป็นเกณฑ์ใหม่ล่าสุดเลยนะครับเมื่อปี 2563 รอบทั่วไปเกณฑ์ว.14/2563 คนภายนอกมาสอบได้แต่ถ้าเป็นคนภายใน อาชีวศึกษา ได้ แลกเปลี่ยนข้อมูลกันตกลงประชุมกันกับกคศ.ให้ จัดสอบเป็นกรณีพิเศษนะครับหรือกรณีที่มีความจำเป็นพิเศษ สำหรับที่จะเอาคนในอาชีวศึกษาของเราเนี่ยมาบรรจุเป็นครูผู้ช่วยให้ได้ ก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไปของรอบภายในหรือรอบกรณีพิเศษ ซึ่งเกณฑ์ตัวเนี้ยมันจะมี มีอยู่ในหนังสือนะครับกคศว 16/2557 นี่เอง ฉะนั้นหลายท่านที่ยังลังเลอยู่ก็ไปศึกษาข้อมูลตรงนี้ด้วยตนเองเพิ่มเติมก็ได้นะครับ แต่สำหรับแอดมินเนี่ย ก็มีความเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าสอบรอบภายในเขาจะใช้เกณฑ์ว 16 นะครับ ยกเว้นว่า ในช่วงเนี้ยเขาจะมีการปรับปรุงเกณฑ์ใหม่ นะก็ต้องคอยดูฉบับจริงแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่ไม่มั่นใจแต่สำหรับท่านที่มั่นใจแล้วว่ารอบภายในเนี่ยมันใช้เกณฑ์ว 16 แน่นอน ก็ดูคลิปนี้ จะได้ไปเตรียมตัว ข้อมูลอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเป็นการสอบรอบภายในเราจะเรียกการ สอบนี้ว่าการสอบคัดเลือก สอบรอบภายในเกณฑ์ว 16 ใช้คำเรียกว่าการสอบคัดเลือกฉะนั้นเวลาท่านไปอ่านบนกระดาษประกาศรับสมัครเนี่ยมันจะเขียนว่าสอบคัดเลือกนะครับ แต่ถ้าเป็นการสอบรอบภายนอกหรือรอบทั่วไปเกณฑ์ว 14/2563 เนี่ยจะเป็นการสอบแข่งขัน ก็ลองกลับไปอ่านดูประกาศนะก็จะเห็นเขาเขียนชัดเจนฉะนั้นสอบคัดเลือกกับสอบแข่งขัน มันก็จะเป็นคนละเกณฑ์กันครับ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่ง มาในส่วนของ สิ่งที่เรียกว่า คุณสมบัตินะครับคุณสมบัติของคนที่ จะมีสิทธิสอบครูผู้ช่วยอาชีวศึกษารอบภายใน แอดมินไปสืบค้นข้อมูลนะครับแล้วก็ทำเป็นในส่วนของข้อมูลเบื้องต้นมาให้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันในข้อแรกเลยนะครับ ข้อแรกครับในวันที่สมัครสอบคัดเลือก จะต้องเป็นครูอัตราจ้างหรือครูหรือพนักงานราชการครูอยู่ในวิทยาลัยของรัฐบาลเท่านั้น ข้อแรกนะครับอธิบายความหมายสั้นๆก็คือว่า ท่าน จะสมัครสอบครูผู้ช่วยรอบภายใน ในวันที่ท่านสมัคร ท่านจะต้องมีสถานะเป็นครูอัตราจ้างหรือครูพิเศษสอนหรือพนักงานราชการครู ที่สอนอยู่ในวิทยาลัยของรัฐบาลเท่านั้น เป็นครูเอกชนได้ไหม ไม่ได้ เป็นเจ้าหน้าที่ได้ไหม ไม่ได้ครับ เกณฑ์ว 16/2557 ไม่อนุญาตครับ จะให้เฉพาะคนที่เป็นครู ไม่ว่าจะเป็นครูอัตราจ้างหรือครูพิเศษสอนหรือพนักงานราชการครูหรือครูอื่นๆอีกที่เขาระบุไว้ในเกณฑ์ และก็ต้องเป็น และปัจจุบันต้องอยู่ เป็นครูในวิไลของรัฐเท่านั้น วันรับสมัครจะต้องเป็นครูในวิไลของรัฐเท่านั้น หลังจากที่ท่านสมัครเสร็จท่านจะลาออกไปทำอะไรก็แล้วแต่ ก็ไม่มีปัญหาครับแต่ขอให้ในวันรับสมัครท่านเป็นครูอยู่ในขณะนั้น ท่านก็จะได้สิทธิ์ในการที่จะสอบภาคกภาคขอแล้วก็ภาคคอควายต่อไป นี่คือข้อแรก ข้อที่2ท่านจะต้องมีอายุงานการปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอน ตั้งแต่3ปีขึ้นไป ข้อนี้นะครับ เจตนาของเขาเลยก็คือว่าเขาต้องการจะเอาเฉพาะครูอาชีวศึกษาที่มีประสบการณ์การสอนมาแล้ว 3 ปีขึ้นไปมาบรรจุเท่านั้น การที่จะเป็น คนที่มีอายุงานเกี่ยวกับการสอนได้นั้น มันจะมีในส่วนของสิ่งที่เรียกว่าสัญญาจ้าง หรือคำสั่งจ้าง แล้วก็ตารางสอนมายืนยันว่าท่านเคยทำหน้าที่การสอนในฐานะครูผู้สอนมาแล้ว3 ปี ก็ ไม่เป็นห่วงเท่าไหร่แล้วครับสำหรับท่านที่อายุงาน3 ปีขึ้นไปแต่จะเป็นห่วงน้องๆนะครับหรือ คุณครูบางท่านที่เพิ่งจะมาสมัครสอบเป็นครูอัตราจ้างหรือครูพิเศษสอนอยู่ในวิทยาลัยของรัฐบาล ในสังกัดสอศ.ของเรา ก็จะมีอายุงาน1 ปี 2 ปีกว่าๆยังไม่3 ปี ท่านก็ต้องทำใจนะว่าเขาให้สิทธิ์เฉพาะคนที่มีอายุงาน3 ปีขึ้นไป ในวันที่สมัครสอบแข่งขันนะครับถ้าท่านยังไม่ถึงท่านก็ทำใจเอาไว้เลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาจะไม่ให้สิทธิ์ท่านมาลองสนามสอบเลยนะครับเพราะรอบภายในเนี่ยจะมีการตรวจสอบหลักฐานเอกสาร ตรวจสอบข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างที่ละเอียดมาก ตรวจสอบคุณสมบัติหลายรอบมาก ดังนั้นถ้าท่านคิดว่าท่านจะแอบสมัครมาเพื่อจะมาลองข้อสอบมาลองสนามสอบเนี่ยต้องบอกได้เลยว่า ไม่มีทางที่จะทำได้ครับเพราะจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติที่ค่อนข้างละเอียดพอสมควร ดังนั้นคนที่อายุงานไม่ถึง3 ปีในวันที่ สมัครสอบแข่งขันก็ ทำใจนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องขออภัยนะครับพอดีฝนมันตกก็อาจจะได้ยินเสียง ฝนมันแทรกเข้ามาในคลิปด้วยนะครับ บรรยากาศกำลังดีเลยนะครับข้อต่อมาครับ คำสั่งจ้างหรือสัญญาจ้างไม่จำเป็นที่จะต้องต่อเนื่องกัน คือเวลาที่เขาจะใช้ เอกสารหลักฐานแนบในการประกอบ การสมัครสอบนะครับ จะต้องมีคำสั่งจ้างหรือสัญญาจ้างไปแนบด้วย ดังนั้นคนที่คิดว่าตัวเองจะมีสิทธิสอบรอบภายใน นะครับท่านก็ต้องไปเตรียมตัวหาคำสั่งจ้างหรือสัญญาจ้างมาไว้แล้ว โดยที่สัญญาจ้างนั้นจะมีอายุมีการต่อในช่วงเวลาที่มันต่อเนื่องกันก็ได้หรือ ไม่จำเป็นจะต้องต่อเนื่องกันก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นท่านเคยมาเป็นครูของวิทยาลัยของรัฐ ในปี 2555 ทำงานมาได้ประมาณสัก 4 ปีก็จนถึงประมาณปี 2559 ท่านตัดสินใจลาออก ไปประกอบธุรกิจอิสระ พอประกอบธุรกิจอิสระมาถึงปี 2563 เกิดโควิด ธุรกิจของท่านไปไม่รอด ท่านก็เลยมีโอกาสมาสมัครสอบเป็นครูอัตราจ้างในวิทยาลัยของรัฐในปี 2564 แล้วก็ทำงานจนมาถึงปัจจุบันก็คือปี 2565 ท่านก็สามารถไปตามหาสัญญาจ้างในการทำงานครั้งแรกของท่านก็คือปี 2555 56 57 58 59 แล้วก็เอามาบวกกับสัญญาจ้างตั้งแต่ปี 2564 จนถึงปี 2565 ได้เหมือนกัน ก็จะถือว่าเป็นคำสั่งจ้างหรือสัญญาจ้างที่นำมานับอายุงานการสอนได้นะครับ จะต่อเนื่องกันหรือไม่ต่อเนื่องกันก็ได้ แต่ที่สำคัญก็คือจำนวนอายุประสบการณ์การสอนของท่านจะมีผลต่อคะแนนในการสอบภาคคอควาย ข้อต่อมา กลุ่มวิชาสามัญจะต้องมีใบประกอบวิชาชีพครูในวันที่สมัครด้วยเท่านั้น กลุ่มวิชาสามัญก็จะเป็นกลุ่มวิชาอังกฤษคณิตภาษาไทย วิทยาศาสตร์ ฟิสิกส์เคมี ชีวะ สิ่งแวดล้อม พละศึกษาสังคมศึกษาและก็อื่นๆ ประมาณ 10 กลุ่มวิชา ในวันที่ท่านสมัครสอบท่านจะต้องมีเอกสารหลักฐานที่เรียกว่าใบประกอบวิชาชีพครู หรือใบขออนุญาตปฏิบัติการสอนที่ครุสภารับรอง เท่านั้น ถ้าเป็นใบที่เรียกว่าใบหนังสือ ขออนุญาตปฏิบัติการสอนโดยไม่มีใบประกอบวิชาชีพใบนั้นจะใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้เลย ฉะนั้นถ้าเอาชัวร์สุดก็คือ คนที่เป็นครูในกลุ่มวิชาสามัญเนี่ยจะต้องมีใบประกอบวิชาชีพครูแล้ว ชัวร์ที่สุดครับสำหรับกลุ่มวิชาขาดแคลนก็คือกลุ่มวิชาชีพช่างต่างๆ นอกเหนือจากกลุ่มวิชาสามัญที่ครุสภากำหนด ในวันที่ท่านสมัครสอบ ท่านไม่จำเป็นที่จะต้องมีใบประกอบวิชาชีพครู เหมือนกับกลุ่มวิชาสามัญหมายความว่ากลุ่มวิชาที่อยู่ในกลุ่มขาดแคลนอย่างเช่นช่างกลช่างยนต์คอมพิวเตอร์บัญชี โรงแรมอะไรพวกนี้นะครับที่ไม่ใช่กลุ่มสามัญเนี่ยท่านมาสมัครสอบได้เลยขอให้ท่านมีวุฒิตรงกับกลุ่มวิชาที่ท่านจะไปสมัครก็พอส่วนใบประกอบวิชาชีพเนี่ยยังไม่จำเป็นต้องมีท่านค่อยไปปรับปรุงพัฒนาตนเองหลังจากที่ท่านได้บรรจุแล้วตอนนั้นก็ได้นะครับนี่คือคุณสมบัติหลักๆที่แอดมินมานำเสนอให้กับทุกท่านได้เข้าใจว่าถ้าท่านที่เป็นครูอยู่ในอาชีวะตอนนี้ในวิทยาลัยของรัฐท่านจะสมัครสอบรอบภายในท่านต้องมีคุณสมบัติหลักๆอะไรบ้างทวนใหม่รอบหนึ่งนะครับวันสมัครสอบท่านต้องเป็นครูอัตราจ้างหรือพนักงานราชการครูที่ทำงานอยู่ในวิทยาลัยของรัฐเท่านั้น 2. อายุงานการสอนต้อง3 ปีขึ้นไป สัญญาจ้างหรือคำสั่งจ้างไม่จำเป็นจะต้องต่อเนื่องกัน แต่จะสำคัญตรงที่ว่านับอายุได้เท่าไหร่ก็จะมีผลต่อคะแนนสอบภาคคอควาย กลุ่มวิชาสามัญ ต้องมีใบประกอบวิชาชีพเท่านั้น กลุ่มวิชาขาดแคลน มีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ถ้ามีก็ดีเพราะบรรจุแล้วจะได้ไม่ต้องไปเรียนป.บัณฑิตต่อ นะครับนี่คือคุณสมบัติตามเกณฑ์ว.16 ที่เคยจัดสอบมาหลักๆจะมีประมาณนี้ครับ ก็ มานำเสนอในส่วนของข้อมูลอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับจากท่านณรงค์ชัยเจริญรุจิทรัพย์ ท่านได้ประกาศในที่ประชุมของวัน ที่มีการรับรายงานตัวและก็เลือกสถานศึกษาของ การบรรจุ บุคคลที่ถูกเรียกไปในรอบที่ 4สำหรับการสอบขึ้นบัญชีรอบทั่วไปเอาไว้นะครับก็จะมีข้อมูลที่แจ้งมาเบื้องต้นประมาณนี้ครับ ท่านไปดูคลิป นะครับ คลิปนี้ก็ได้ครับคลิปนี้ไปฟังคลิปนี้ก็ได้ครับในช่อง สอบครูอาชีวศึกษาครับเนี่ยแอดมินก็ ทำคลิปลงในนี้นะครับท่านก็ไปดูได้ว่าท่านพูดยังไงบ้าง อ่านแค่ข้อความอาจจะยังไม่เข้าใจสักเท่าไหร่ก็ตามไปดูนะครับในช่องนี้ กลับมาตรงนี้ ท่านณรงค์ชัยแจ้งแล้วนะครับข้อมูลหลักๆเกี่ยวกับการสอบรอบภายใน แล้วก็จะมีข้อมูลอื่นๆเดี๋ยวค่อยมาเก็บตกกันทีหลังนะครับแต่ท่านแจ้งข้อมูลแล้วว่าจะมีการสอบรอบภายในแน่นอนแล้วก็จะเปิดรับสมัครในเร็วๆนี้ ท่านณรงค์ชัยผู้อำนวยการสำนักอำนวยการ เป็นหัวเรือใหญ่ในการดูแลเกี่ยวกับการจัดสอบ บรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษา จากข้อมูลของท่านณรงค์ชัยนะครับที่พูดไว้ในสไลด์ก่อนหน้านี้ท่านก็บอกว่า จะมีอัตราที่คาดว่าจะเปิดรับสมัครสำหรับรอบเก็บตก การสอบรอบภายในที่จะเปิดรับสมัครในอีกไม่ช้านี้จะเป็นการสอบรอบเก็บตกนะครับ รอบเก็บตกเท่านั้น ยังไม่ใช่รอบ อัตราใหม่ที่จะเอามาใช้ในการสอบ นะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นรอบเก็บตก รอบเก็บตกเป็นรอบยังไงครับ แอดมินแนะนำว่าให้ไปดูคลิปนี้ครับ ข้อมูลอัตราว่างของปี 2562 รอบเก็บตกจะมีข้อมูลอยู่ในคลิปนี้ครับแอดมินทำมาให้แล้วท่านก็ไปดูข้อมูลไปฟังข้อมูลเอาเองนะครับ ว่า รอบเก็บตกมีอัตรามาประมาณเท่าไหร่นะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีอัตราจากรอบเก็บตกแล้วก็มี อัตราเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยประมาณ900อัตรานะครับประมาณ900อัตราอาจจะอยู่ที่ประมาณ950หรือ900เกือบถึง 1,100 ก็ได้หรืออาจจะเป็น900ถึง 1,000 กว่าๆเลยก็ได้นะครับนี่คือข้อมูลที่คาดว่าจะมีอัตรารับสมัครสำหรับรอบเก็บตกประมาณ900อัตรา ข้อมูลตามนี้ ไปดูในคลิปเพิ่มเติมได้ หัวข้อต่อไปครับช่วงเวลาของการเปิดรับสมัครสำหรับรอบเก็บตก ยังอยู่ที่คำว่ารอบเก็บตกนะครับ จะมีการเปิดรับสมัครอยู่2รอบหรือ2ช่วงเวลาด้วยกัน ท่านณรงค์ชัยยืนยันแล้วว่ารอบแรกน่าจะเป็นเดือนกันยายนอย่างแน่นอน พอหลังจากนั้น ก็จะเป็นในส่วนของเดือนตุลาคมสำหรับคนที่มีอายุงาน ครบ3ปีพอดี นะครับท่านแจ้งข้อมูลไว้2รอบแบบนี้ ท่านก็ลองไปฟังในคลิปเนี่ยขออ้างคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับในคลิปนี้นะครับท่านไปฟังดูนะ แล้วท่านจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น เปิดสมัครประมาณ2รอบ แต่ในความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีการเปิดรับสมัครแค่รอบเดียวก็ได้หรือ2รอบก็ได้แล้วแต่นะครับแต่นี่ท่านให้ข้อมูลมาเบื้องต้นว่าจะมีเดือนกันยากับประมาณเดือนตุลาที่จะเปิดรับสมัคร สำหรับคนที่มีคุณสมบัติครบที่จะสอบรอบภายใน ของอาชีวศึกษา โอเคนะครับช่วงเวลาการเปิดรับสมัครหลายๆท่านถามมาเยอะผมก็ตอบประมาณนี้ครับ และที่สำคัญอีกหนึ่งคำถามเลยนะครับสมาชิกก็ถามมาเยอะเหมือนกันนะครับว่าหน่วยงานไหนจะเป็นคน ออกข้อสอบ สำหรับสอบรอบภายในรอบเก็บตกที่จะถึงนี้ ท่านณรงค์ชัยแจ้งแล้วว่าจะใช้บริการสถาบันการศึกษา ที่ออกข้อสอบรอบทั่วไปครับ จะใช้สถาบันเดียวกัน ที่ออกข้อสอบรอบทั่วไป ก็คงหนีไม่พ้น สถาบันที่มีชื่อว่าศูนย์สอบธรรมศาสตร์ นะครับ จะเป็นผู้ออกข้อสอบสำหรับรอบภายในในครั้งนี้ หลายท่านก็เป็นกังวลว่าข้อสอบมันจะเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นเรื่องของข้อมูลของแต่ละท่านนะครับแต่แอดมินเชื่อว่า เขาเคยมีประสบการณ์ในการออกข้อสอบรอบทั่วไปมาแล้ว และอาจจะได้รับในส่วนของ feedback กลับไปเป็นอย่างดี พอมาถึงรอบ ภายในเนี่ยที่จะถึงเนี่ย เขาคงจะพัฒนา นะครับหรือปรับปรุงในเรื่องของการออกข้อสอบให้ ตรงตามที่หลายๆท่านคิดไว้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าท่านมีความเห็นอะไรยังไงก็ นำเสนอกันได้นะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน แต่ท่านณรงค์ชัยก็บอกแล้วว่าจะใช้ศูนย์สอบธรรมศาสตร์เป็นผู้ออกข้อสอบรอบภายในนะครับ ฉะนั้นถ้าท่านรู้ข้อมูลตรงนี้แล้วนะครับแอดมินก็อยากจะเตือนท่านนะครับจริงๆเตือนมาหลายรอบแล้วนะครับว่า เริ่มอ่านหนังสือได้แล้วนะครับ ฟังคลิปนี้จบก็ไปเตรียม เนื้อหาสำหรับอ่านสอบ ตามเกณฑ์ว.16 เลยนะครับเกณฑ์ว.16 จะแตกต่างจากเกณฑ์ว.14 เยอะ แต่ว่าเกณฑ์ว.16 จะง่ายกว่า จะไม่มีวิทย์คณิตหรือแนวข้อสอบเหมือนกพ.แต่จะมีเฉพาะภาษาอังกฤษนอกนั้นก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ วิชาเอกวิชาการศึกษากฎหมาย ความประพฤติเกี่ยวกับครูแค่นั้นเอง แต่อย่าลืมนะครับว่าท่านไม่ใช่แค่ คนเดียวที่จะสมัครสอบยังมีสมาชิกท่านอื่นๆโดยเฉพาะในกลุ่มวิชาของท่านที่จะมาสมัครสอบแข่งขันกับท่านด้วย ดังนั้นถ้าท่านไม่ยอมอ่านหนังสือเลยเนี่ยแต่คนอื่นเขาอ่านหนังสือไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยท่านก็จะเสียเปรียบในเรื่องขององค์ความรู้ความจำความเข้าใจ ในเนื้อหาแต่ละหัวข้อ ก็เป็นห่วงนะครับเริ่มไปอ่านหนังสือได้แล้วไปวางแผนการอ่านหนังสือให้ได้ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนท่านกลับไปดูคลิปของทีมงานที่ทำเอาไว้ให้ดูนะครับ มันจะมีคลิปเกี่ยวกับแนะนำของการเตรียมตัวนะครับว่า หลักสูตรว.16 เป็นยังไงเนี่ยท่านก็ไปดูนะครับแอดมินทำคลิปไว้ให้หมดแล้วแล้วก็มีในส่วนของการประเมินตนเองก่อนสอบด้วยก็ไปดู นะครับ เราทำคลิปแนะนำไว้ให้ ลองไปดูนะครับเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่าน หนังสือ ท่านเชื่อว่าสำนักไหนดีท่านก็ไปซื้อสำนักนั้นมาอ่าน ถ้าท่านคิดว่าการฟังจาก YouTube ก็ถือว่าเป็นการติวแล้วท่านก็ฟังจาก YouTube ถ้าท่านมีไฟล์เสียงสำหรับฟังท่านก็ฟังที่ไฟล์เสียง ถ้าท่านคิดว่ามาติวร่วมกันมาแลกเปลี่ยนกันเป็นกลุ่มเป็นคณะ แบบนั้นดี ก็ดำเนินการตามนั้น วิธีการใดๆก็แล้วแต่แต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันฉะนั้นท่านเลือกวิธีการที่เหมาะสมกับท่านเถอะครับ แต่แอดมินอยากให้ท่านเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้มันจะได้พร้อมเวลาสอบเพราะอยากเห็นท่านที่อยู่ในอาชีวศึกษามานานๆแล้วเนี่ยได้บรรจุเป็นข้าราชการครูนะครับนี่คือความหวังดี สุดท้ายครับ กรณีของท่านที่ จะอ่านหนังสือแต่ยังไม่มีหนังสืออ่านสอบนะครับทีมงานก็มีหนังสือที่จัดทำขึ้นมานำเสนอเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์หรือ ตรงกับที่ท่านกำลังตามหาอยู่นะครับก็จะมีหนังสือ2เล่มนี้ เล่ม ฝั่งซ้ายจะเป็นเล่มที่เรียกว่าเล่ม เนี่ยฝั่งนี้นะครับเล่มแดงเหลืองก็จะเป็นเนื้อหาของภาคกบางส่วน จะเน้นที่เนื้อหาอย่างเดียวเลยนะครับเนื้อหาอัดแน่นไปเลยราคา290 บาทจำหน่ายเป็นไฟล์ PDF อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าสนใจเฉพาะเนื้อหาท่านก็จับไปเล่มเหลืองแดง ก็จะมีแบบทดสอบออนไลน์ให้ บางส่วนก็สามารถทำได้เหมือนกันแต่เน้นเนื้อหาเป็นหลักนะครับ ส่วนเล่มสี แดงฟ้านะครับราคา150 บาทจำหน่ายเป็นไฟล์ PDF เช่นเดียวกัน ก็จะเน้นเฉพาะแนวข้อสอบกับตัวเฉลย ซึ่งเอาเนื้อหา จากเล่มแดงเหลืองมาทำนะครับเนี่ยเอาเนื้อหาจากเล่มแดงเหลืองมาทำ ก็จะมีแนวข้อสอบมากกว่า 2,000 ข้อ ถ้าท่านคิดว่าท่านไม่มีเวลาในการอ่านหนังสือเลยท่านก็ซื้อไปอ่านครับ ลองทำข้อสอบแล้วก็เฉลยดูหลายๆรอบนะครับ แต่สำหรับในส่วนของ เนื้อหาเนี่ยเล่มแดงเหลืองเนี่ยท่านก็จะได้เนื้อหาที่มันครบ รายการสารบัญที่เรานำมาเสนอนะครับฉะนั้นถ้าท่านจะดูเนื้อหา รายการสารบัญก็เข้าไปดูนะครับในเว็บไซต์ของเรานะครับเนี่ยคลิกไปดูเข้ามาหน้าเพจคลิกเว็บไซต์ เนี่ยนะครับมันก็จะมีรายการหนังสือโผล่มาท่านก็คลิกเข้าไปนะครับก็จะมีโพสต์นะครับรีวิวเกี่ยวกับหนังสือตัวนี้ ในแต่ละเล่มแล้วก็ท่านก็ดูเปิดเลื่อนดู อันไหนมันโดนใจท่านท่านก็จัดไปครับ นะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรายการหนังสือที่เรามีอยู่ในขณะนี้นะครับแล้วก็จะมีหนังสือหลายๆเล่มโผล่ขึ้นมาอีกก็จะเป็นภาคกอในส่วนของ การปฏิบัติตนหรือพวกจรรยาบรรณวิชาชีพเพิ่มมาอีกหนึ่งเล่มอัดแน่นเนื้อหาแล้วก็มีชุดข้อสอบควบคู่กันไปแล้วจะมีภาคขอเกี่ยวกับวิชาการศึกษา แล้วก็จะมีเล่ม แนวข้อสอบเกี่ยวกับภาคขอของวิชาการศึกษาด้วยแล้วก็วิชาเอกบางวิชานะครับที่แอดมิน ถนัดก็จะเป็นวิชาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เดี๋ยวก็จะออกมาด้วยนะครับ ยังไงก็ ยังไม่มีทางเลือกอื่นนะครับลองมาหยิบหนังสือพวกนี้ไปอ่านดูนะครับเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านเป็นอย่างยิ่ง แต่โดยส่วนตัวแล้วก็คือทำจากประสบการณ์ที่เคยไปสอบ ของสนามสอบครูผู้ช่วยอาชีวศึกษามานะครับแล้วก็เอาเนื้อหามาให้ท่านอ่านไม่ต้องไปตามหาที่อื่นเยอะแยะนะครับ แต่ท่านคิดว่า มันมีหนังสือเล่มไหนสำนักไหนดีเนี่ยท่านไปซื้อมาอ่านเลยนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ย แอดมินเนี่ยอยากให้ทุกท่านอ่านหนังสืออยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องมาติดตามเพจแล้วก็มาซื้อหนังสือ ของทีมงานแอดมินอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ แอดมินให้ความรู้ทางเพจอยู่เรื่อยๆแต่หนังสือที่ใช้ในการอ่านสอบท่านไปหาที่ไหนมาอ่านก็ได้ครับขอให้ท่านอ่านก็พอนี่คือความเป็นห่วงของพวกเรานะครับฉะนั้นในคลิปนี้นะครับก็ขอนำเสนอเกี่ยวกับคุณสมบัติของบุคคลที่จะสามารถสมัครสอบเป็นครูผู้ช่วยอาชีวศึกษา รอบภายในหรือรอบกรณีพิเศษที่ใช้เกณฑ์ว.16/2557 ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย หากท่านใดมีข้อมูลที่อยากจะนำเสนอเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ใต้คลิปหรือคอมเมนต์ใต้โพสต์ในแฟนเพจได้เลยนะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามรับชม ท่านต้องไปอ่านหนังสือได้แล้วนะครับเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ